เลือกเทมเพลตที่ต้องการค่ะ จากนั้นกด Use this template แล้วก็รอเวลาตรงนี้นะคะ ให้เวลาครบถึงเลข0ก่อน จากนั้นกด Download Version for Microsoft Office จากนั้นไปที่ไฟล์ Save as Google Site แล้วก็ไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ Microsoft PowerPoint เราก็จะได้ไฟล์ที่สามารถแก้ไขด้วย Microsoft PowerPoint ในเครื่องได้นะคะ ตัวนี้ หรือถ้านักศึกษาไม่ได้จะดาวน์โหลดมา เราก็สามารถแก้ไขที่เป็น Google Site ตัวนี้เลยก็ได้เช่นกันค่ะ